สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมพบกับเราช่องพังปีใหม่ Channel โอ้ย ใครใครใครเนาะเสกทรายมาแล้วครับผม มาดูครอบครัวสุขสันต์นะครับผม ครอบครัวแก้วตา นี่ครับ แก้วตาแล้วก็แม่แล้วก็พี่นพกับคุณแม่นะครับ วันนี้เป็น ครอบครัวอบอุ่นนะครับสองคู่ได้มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมที่ พะเนียดนะครับผม นี่ครับ โอ้ยสปาก้นใหญ่เลยครับผม นี่ความน่ารักนะครับผม ดูแก้วตา ไปเฟียไปเฟียครับผม ไปเฟียทั้งแม่พี่นพครับผมส่วนพี่นพเราเล่นทางนี้อย่างเดียวเลยครับผม เล่นอะไร โอ้ย ส่วนทางด้านนู้นก็จะมีปีใหม่ครับผม ปีใหม่ โมมี ก็น้องดาวนะครับผม นี่ครับผม อันนี้กำลังสปาโก้นครับผม เปลี่ยนสีผิวครับสาวๆกำลังเปลี่ยนสีผิวดูสาวแก้วตาน้อย แก้วตาขาป่วนเนาะ
96ตะกร้าเอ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 าสู่เขาสู่เขาบ้านเฮามันแรงเอาเอาเอา
กำลังสนุกสปาโคนกับคุณแม่ๆอยู่นะครับ
โอ้เพิ่นว่าอีหยังพี่กุ้งบอกว่าดีนะที่พี่ไม่คิดมีสามีชาตินี้แล้วเหมือนตาเลยปวดตับตายแน่ๆ
วันนี้แก้วตาเมื่อเช้าไปอยู่บ้าน พี่บัวบานครับ ตอนบ่ายๆมากลับแล้วกลับจากโรงเรียนก็มาแวะ อยู่กับพี่นพรัตน์ส่วนพี่นพรัตน์อยู่ที่พะเนียดกับคุณแม่นะครับผม มาอยู่ปีใหม่
ปฏิมาแคนตาลูปให้ดาวสี่ลูก คุณปฏิมาแคนตาลูปให้ดาวสี่ลูก
เจาะหลุมแล้วครับโอ้ยเจาะขุดหลุม หน้าคล้ายกันมากครับ แม่นพรัตน์กับแม่ แก้วตานี่ครับผมเป็นพี่น้องกันคล้ายกันมากหุ่นเดียวกันเลยนะครับผม จอบกันครับผม จอบดูแก้วตาเล่นนะครับผม กำลังขุดหลุมใหญ่ขุดหลุมไว้ลงไปนอนเล่นนะครับผม เอาขุดลงไป ใกล้จะถึงเวลาที่เด็กๆเตรียมตัวจะกลับบ้านอู้ ดูสาวสวยของเราทำไม เป็นหยังคือห่าวแท้
ของพี่ปีใหม่ของแม่โมเมเขา
ห่าวแท้ห่าวแท้ ดูครับ คึกคักใหญ่เลย คักคึกคักคึกคักคึกคัก เอ้านี่มีอาหารให้กินด้วยครับผม กินกับแม่โม
ไม่เย็น
นู่นส่วนทางนู้นได้ยินเอลเอลเอลเสียง พี่ฟ้านะครับผม ทั้งกินทั้งเดินเลยสาวปีเราครับผม กินพร้อมย่างไปพร้อม กลัวหุ่นไม่สวย เอาดูดูแก้วตาครับสวัสดีจ้าสวยๆด้วยครับผม นี่ครับความอบอุ่นแม่ลูกได้อยู่ใกล้ๆกันนะผมความผูกพันน่ารัก ผ่านทางช่องปีใหม่ Channel นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ support ช่องให้เยอะๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องพังน้อยๆพังปีใหม่ Channel นะครับผม มี2ช่องนะครับผมฝาก FC ทุกท่านติดตามด้วยนะครับ
แน่นี่มีการเรียกส่งกันเลยอีก500คะแนนนะ
จุบมือเคาะหัวพอเล่นนะ จุบจุบจุบหน้าผากก็เล่นนะครับน้องดาว
โอ้จะถึงพันท่านแล้วจะถึงพันคนดูแล้ว
อันนี้เด็กๆก็มีอาหารกินครับผม ตลอดวันขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ สนับสนุนนะครับผมเด็กๆมีอาหารกินอิ่มท้องแล้วก็อยู่ด้วยกัน หลายๆเชือกก็มีความผูกพันน่ารัก อบอุ่นนะครับผม นี่ครับส่วนทาง ด้านนี่ช้างแฝดทองคำทองแท่งก็กลับจากทำงานนะครับแสดงที่ลานแสดงกลับบ้านแล้วครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ เดี๋ยว พรุ่งนี้พ่อเรือนก็จะไป เอาไม้แป้งนะครับผมไปที่ จังหวัดสุรินทร์เพราะเขาจะเปิดสวนใหม่ครับสวน แล้วก็ช้างไปแห่กระบวนนะครับผมจะเอาแม่แป้งไป แล้วก็พ่อเรือนก็จะอยู่ต่อ เพราะว่าเขาจับฉลากนะครับผมเปลี่ยนหมุนเวียนกันช้างที่อยู่อบจ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์จะเข้าไปอยู่ทำงานอยู่ที่ จังหวัดนะครับทุกๆเชือกเชือกไหนไปไม่ได้ ก็จะสับเปลี่ยนหาเชือกอื่นไปแทนอย่าง วันนี้แม่เขียวจับฉลากได้โมเมทองก็ได้ไปนะครับแต่ว่าโมเมทองท้องโตแล้วใกล้จะคลอดแล้ว ก็มีช้างที่อยู่ในโครงการเขาไปเปลี่ยนนะครับผม เพราะว่าท้องใหญ่แล้วท้องแก่แล้ว ขึ้นรถยากแล้วครับผม วันนี้ก็อยู่บ้าน วันนี้พ่อปีใหม่ก็นี่ครับผมพ่วงมา2 วันส่วนพ่อคูณก็ไปไถนานะครับผมยังไม่เสร็จ ก็ช่วยกันครับผม ก็ ครอบครัว ยามที่ ขวัญไม่ว่างก็จับได้ก็เอามา ได้กินผลไม้กับน้องๆกับปีใหม่นะครับผม รักกันกับปีใหม่ติดกันมากครับผม ปีใหม่และแม่ต่ายนะผม
ฝากลูกแม่สีซื้อมาให้แล้วมันเป็นแป้ง หมอปอบอกว่ามันเป็นแป้งกันหนองอะไรไม่รู้
วันนี้สาวขาป่วนโอ้ยสาวขาป่วนไม่ป่วนเท่าไหร่ครับผมวันนี้ นิ่งมาก อยู่ใกล้พี่นพ ถ้าวันไหนไม่มีพี่นพนี่จะป่วนอยู่นะครับผม ป่วนแท้ อุ้ย ดูแก้วตา ส่วนท้องฟ้าวันนี้อากาศไม่ร้อนนะครับเหมือนว่าจะมีฝนตกครึ้มๆนะครับผม ครึ้มมาก ใกล้จะตกแล้ว สักหน่อยก็จะพาปีใหม่ แม่หมูกลับบ้านนะครับผม ดูพ่อกับลูก กล้วยเข้าปากอย่างเดียวเอากล้วยเข้าปากเอากล้วยเข้าปากผมหน่อยเพราะอะไร ส่วนพี่ฟ้าก็เสียงดีครับเสียงร้องเพลงแอลแอลแอลทั้งวัน เดี๋ยวพ่อลูกกัน พ่อเรียนไม่อยู่ก็ ดาวคิดถึงพ่อ เดี๋ยวพ่อก็กลับมาครับผม พ่อกลับมาทุกวัน แล้วก็ตอนเย็นก็จะกลับไปหาแม่แป้ง มาเอาหญ้าเอาอะไรพี่เดือน แล้วก็น้องดาว แล้วก็จะกลับ มาอยู่กับ ส่วนสาวปีแล้วก็จะเอาไปเป็นเพื่อนน้องนะครับผม เพื่อนน้องตอนกลางวันไปเล่นกับน้อง จะได้มีเพื่อนน้องดาว จะได้ไม่เหงา นอนเต็งขาพ่อครับ อ้วนแกล้งพ่อก่อน เดี๋ยวไม่ได้แกล้งพ่อ <laughs> ดูครับ เดี๋ยวเย็นๆสักหน่อยก็พาปีใหม่กลับบ้านนะครับผม วันนี้ก็ขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพังปีใหม่ แล้วก็พังปีใหม่แชนแนลนะครับ ฝากแฟนคลับ FC ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซัพพอร์ตช่องให้ด้วยนะครับ กันเยอะๆเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรา หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจนะครับผม พูดคำใดที่พูดผิดพลาดประการใดพูดผิดก็ต้องขออภัยแฟนคลับ FC ที่รับชมด้วยนะครับผม อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้เยอะๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะครับ ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงร่ำรวยเงินทอง ทุกคนทุกท่านนะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ